สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ ซึ่งคำวิเศษณ์ก็หมายถึงคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา มักจะอยู่หลังคำกริยาที่ขยายนะคะ ถ้าเป็นคำกริยาสกรรมเนี่ยคำวิเศษณ์มักจะอยู่หลังคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของคำกริยานั้นๆ ซึ่งคำกริยาเนี่ยคุณครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคำกริยาก็คือการแสดงอาการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวต่างๆ ส่วนคำวิเศษณ์เนี่ยก็คือไปขยายคำกริยาอีกทีหนึ่ง ถ้านักเรียนเห็นคำกริยา นักเรียนเข้าใจคำกริยา นักเรียนก็จะหาคำวิเศษณ์ได้ง่ายมากนะคะ คำวิเศษณ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ขอแค่นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ มาดูตัวอย่างประชาชนชมการแสดงกันอย่างล้นหลาม คำว่ากันอย่างล้นหลามเนี่ยเป็นคำวิเศษณ์ใช่ไหมคะ แล้วไปดูว่าคำไหนเป็นคำกริยา นั่นก็คือคำว่าชม เป็นคำกริยา ก็คือคำวิเศษณ์ไปขยายคำกริยา กันอย่างล้นหลามก็ไปขยายคำว่าชมใช่ไหมคะ บัวลอยปริ่มน้ำ บัวลอยเป็นคำวิเศษณ์ เราไปหาซิคำไหนเป็นคำกริยา นั่นก็คือคำว่าลอยเป็นคำกริยาใช่ไหมคะ ก็ปริ่มไปขยายลอย ก็คือวิเศษณ์ไปขยายคำกริยา ต่อไปบึงใหญ่มีบรรยากาศสงบเงียบ สงบเป็นคำวิเศษณ์ คำไหนเป็นคำกริยา ก็คือคำว่าสงบเป็นคำกริยา ก็คือเงียบไปขยายคำว่าสงบนั่นเอง รวงข้าวปลิวไสว ไสวเป็นคำวิเศษณ์ ปลิวเป็นคำกริยา ก็คือไสวไปขยายปลิว ก็คือวิเศษณ์ไปขยายคำกริยานั่นเอง ครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่น กันอย่างอบอุ่นเป็นคำวิเศษณ์ กันอย่างอบอุ่นเป็นคำวิเศษณ์ อยู่เป็นคำกริยา ก็วิเศษณ์ไปขยายคำกริยา บ้านนี้อยู่สบาย สบายเป็นคำวิเศษณ์ อยู่เป็นคำกริยา ก็วิเศษณ์ไปขยายกริยา สบายไปขยายคำว่าอยู่ ฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้านักเรียนรู้คำกริยา นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าคำวิเศษณ์มันจะไปขยายคำกริยา แล้วมักจะอยู่หลังคำกริยานั่นเอง ส่วนในช่องสี่เหลี่ยมนี้นักเรียนก็ไปดูไปอ่านดูว่าคำวิเศษณ์มักจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ ต่อไป เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคะ พ่อปลูกต้นไม้ร่มรื่นบ้านจึงน่าอยู่ คำว่าร่มรื่นเป็นคำวิเศษ แล้วคำไหนล่ะเป็นคำกริยา นักเรียนดูซิว่าคำไหนควรเป็นคำกริยาก็คือการแสดงอาการเคลื่อนที่ ก็คือคำว่าปลูก ปลูกเป็นคำกริยา ร่มรื่นไปขยายคำว่าปลูก หรือ ต้นไม้เป็นขยายต้นไม้เป็นคำนาม เห็นไหมเป็นคำนามใช่ไหมคะ ก็ไปขยายคำว่าต้นไม้ได้เหมือนกัน เนาะ คนที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยจะยากจน คำว่าฟุ่มเฟือยเป็นคำวิเศษ แล้วคำไหนล่ะ เป็นคำกริยา คำว่าใช้ใช่ไหมคะ เงินเป็นคำนามใช่ไหม คำว่าใช้เป็นคำกริยา ไปขยายคำกริยา เนาะ แล้วครูบอกว่า แล้วตอนแรกครูบอกว่า มันมักจะอยู่หลังคำกริยาที่เป็นสกรรมใช่ไหมคะ คนใช้เงิน ใช้เป็นกริยาที่มีเงินเป็นสกรรมใช่ไหม เงินเป็นกรรมใช่ไหม ก็มักจะอยู่หลังคำสกรรมกริยา เห็นไหม มันจะอยู่หลังคำว่าเงิน ฟุ่มเฟือยไปขยายคำกริยาก็คือไปขยายคำว่าใช้ ใช่ไหมคะ แม้คุณยายจะมีอายุมากแล้ว แต่ยังเดินคล่องแคล่ว คล่องแคล่วเป็นคำวิเศษ แล้วคำว่าเดินเป็นคำกริยาก็คือคล่องแคล่วไปขยายคำว่าเดิน บริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นจะมีอากาศบริสุทธิ์ หนาแน่นเป็นคำวิเศษ อะไรเป็นคำกริยาเธอว่า คำว่าขึ้นเป็นคำกริยาก็คือหนาแน่นไปขยายคำว่าขึ้นนั่นเอง ต่อไปช่างคนนี้แกะสลักบานประตูได้งดงามยิ่งนัก คำว่างดงามเป็นคำวิเศษ แล้วคำว่าแกะสลักเป็นคำกริยาก็งดงามไปขยายแกะสลัก ฉะนั้นครูจึงบอกว่านักเรียนต้องดูที่คำกริยา แล้วมันจะไปนำไปสู่คำวิเศษได้อย่างง่าย เพราะคำวิเศษมันจะไปขยายคำกริยา แล้วคำวิเศษมักจะอยู่หลังคำกริยานะคะ ถ้าเป็นกริยาประเภทสกรรมที่มีกรรมมารองรับ มันก็มักจะอยู่หลังคำกริยาที่เป็นสกรรมกริยานั่นเองนะคะ นักเรียนเรียนคำกริยามาแล้ว นักเรียนจะต้องนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อหาคำวิเศษนั่นเองเนาะ ทีนี้ ไปดูแบบฝึกใบงานของเรานะคะ ใบงานของเราให้นักเรียนเลือกคำวิเศษที่กำหนด เติมในช่องว่างแล้วสังเกตหน้าที่ของคำเหล่านั้น เติมลงในช่องว่าง มีคำว่าเกลื่อนกลาด ยาว ระฟ้า ระยิบระยับ สนิท ข้อความแรก นักเรียนเห็นผม เห็นรูปใช่ไหมคะ ไว้ผม ไว้ผมนักเรียนควรที่จะใส่คำว่าอะไร ไว้ผมระยิบระยับได้ไหม ก็ไม่ได้ ก็คือไว้ผมยาวก็เอาคำว่ายาวมาใส่ อันนี้มันง่ายเพราะมันมีรูปภาพประกอบนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนคำตรงข้ามกับคำวิเศษที่กำหนด แล้วอ่านคำเหล่านั้น คำตรงข้ามก็อย่างเช่น ดำ ตรงข้ามกับคำว่าขาวใช่ไหมคะ ดำตรงข้ามกับคำว่าขาว ใกล้ตรงข้ามกับอะไรล่ะ ใกล้ก็ตรงข้ามกับ ไกล เนาะ ซ้ายตรงข้ามกับขวา แบบนี้เป็นต้นนะคะ คำตรงข้ามไม่ยากเนาะ คำตรงข้ามดู ไม่ใช่ว่า อ๋อ คำตรงข้ามค่ะครู ดำ ตรงข้ามกับไม่ดำ ได้ไหม ผิดนะคะ ดำตรงข้ามกับไม่ดำ ใกล้ตรงข้ามกับไม่ใกล้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ถูกนะคะ คำตรงข้ามมันคือคำคนละคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนจำแนกชนิดของคำโดยนำอักษรย่อไปเติมลงในช่องว่าง คำกริยา อักษรย่อของคำกริยาก็คือกอไก่ คำกริยาเราเรียนไปแล้ว ก็หมายถึงคำที่ แสดงอาการท่าทางต่างๆ การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวใช่ไหมคะ เป็นคำกริยา แทนด้วยกอไก่ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน ชื่อคน สัตว์สิ่งของสถานที่ ใช้นอนหนูเป็นคำย่อ คำวิเศษก็คือเป็นคำขยายคำกริยา ก็คือใช้วอแหวนนะคะ ข้อแรกคำว่าแก้วน้ำ นักเรียนคิดว่าเป็นคำอะไร แก้วน้ำเป็นคำนามนะคะ คำว่าแก้วน้ำเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของเป็นคำนาม กังวาน กังวานนักเรียนคิดซิควรเป็นคำอะไร กังวานเป็นคำวิเศษที่นำมาขยายคำกริยา นะคะ พักผ่อนเป็นคำอะไรพักผ่อน พักผ่อนเป็นการแสดงอาการก็คือคำกริยานั่นเอง นะคะที่เหลือนักเรียนทำเองนักเรียนดูคำแล้วก็ ดูว่ามันควรที่จะเป็นคำ กริยาคำนามหรือคำวิเศษนะคะ ต่อไปให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำวิเศษในประโยคแล้วบอกว่าทำหน้าที่ขยายคำใด คำที่เขาขีดเส้นใต้ คำที่เขาขีดเส้นใต้จะเป็นคำวิเศษส่วนคำที่เขาเอามาเขียนเป็นคำขยาย นะคะอันนี้ขยายเนาะก็นำไปเขียนก็คือคำว่าเรียบร้อยไปขยายคำว่ายืนตรงคำว่ายืนตรงนักเรียนคิดว่าเป็นคำประเภทไหน ก็คือคำ กริยานั่นเองนะคะเอาไปเขียนลงในช่องว่าง ต่อไปน้องนอนหลับสนิทในเปลนักเรียนหา คำวิเศษสิ หรือหาคำกริยาก็ได้ ก็คือคำว่าหลับ เป็นคำว่าหลับ เป็นคำกริยานักเรียนก็นำคำว่าหลับมาเติม ใช่ไหมคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าสนิทนี่พอครูหาคำว่า หลับคำกริยาเจอครูก็จะเจอคำ วิเศษทันทีก็คือคำวิเศษคำว่าหลับ ไปขยายเนี่ยคำว่าสนิทไปขยายคำว่าหลับ ฉะนั้นเราจะต้องขีด เส้นใต้ คำวิเศษนะคะก็คือคำว่าสนิทแล้วเอาคำที่ถูกขยายเนี่ย ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ ต่อไปครูจะเฉลยอีกสักหนึ่งข้อครูเฉลยคำข้อที่3แล้วกัน ดิฉันดีใจมากที่จะได้ไปเที่ยวทะเล ก่อนอื่นนักเรียนดูที่คำกริยา หาคำกริยาสิ มันคือคำไหน ครูเจอและครูเจอคำกริยาและคือคำว่าดีใจ นักเรียนเอามาเติมดีใจ แล้วคำวิเศษ ที่ไปขยายคำกริยานักเรียนคิดว่าคือคำว่าอะไรก็ต้องอยู่หลังใช่ไหมคะอยู่หลังเลยก็คือคำว่ามากก็ขีดเส้นใต้คำวิเศษ เพราะมันไปขยายคำว่าดีใจ ใช่ไหมคะ หลักการง่ายๆคือนักเรียนหาคำวิเศษนักเรียนหาคำกริยา แล้วนักเรียนจะเจอคำวิเศษณ์นะคะ ไม่ยาก แค่นักเรียนทำความเข้าใจ นักเรียนฟัง นักเรียนตั้งใจ นักเรียนก็จะทำได้ อันนี้คือตัวอย่างการทำแบบฝึก ทีนี้นักเรียนก็ลงมือทำแบบฝึกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งคำวิเศษณ์ก็คือคำที่ไปขยายคำกริยา มักจะอยู่หลังคำกริยาเองนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จบคำวิเศษไปแล้ว ใครไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ หรือทักแชททักไลน์มาหาคุณครูได้ หรือโทรศัพท์มาหาคุณครูได้นะคะ วันนี้ก็จบเรื่องคำวิเศษเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ